โอเคครับ ก็เดี๋ยวจะ มาลองไอ้สุ่มไอ้ชุดเหนือแสงดู เตรียมเพชรไว้ 6,652 เพชร ไม่รู้ว่าจะหมดกี่เพชรเนี่ย เดี๋ยวลองสุ่มกันเลย โอเค จัดไป ครั้งแรก จะออกหรือเปล่า เอ้ย ครั้งแรก ออกมา1โทเค็น แต่มันออกง่ายนะครั้งแรก เดี๋ยวลองสุ่มๆไปเรื่อยๆ ดูมันจะออกไหม เนี่ย เริ่ม ครั้งที่2 ครั้งที่3 ก็เริ่มจะ ยากขึ้นนะครับผม ก็ลองดูไปก่อน โอเค ไม่ โอ้ ยังเงียบอยู่ การันตีอีก 24 ครั้ง ดูสิ ผมว่าออกการันตีแน่นอนจังหวะนี้นี่ โอ้ย ไม่การันตีเฉยเลย โอเค จัดไป ลูกที่3โอเค ไม่ออกเลย อีก 52 ครั้งการันตี อุ๊ย ดวงดีอยู่ ดวงดีอยู่ ไม่การันตี โอเค มา ลูกที่4 ลูกที่4 โทเค็นลูกที่4 เริ่มยากขึ้นนะ เห็นเขาว่าลูกที่4 ลูกที่5เนี่ยจะยากนะนี่ โอเค ก็ สุ่มไปเรื่อยๆก่อน ออกให้นะ อีก 42 ครั้ง ดูซิจะการันตีหรือเปล่าลูกที่4 22 ครั้งละ โอเค โอ้โห ได้ไอ้ลูกที่4เราสุ่มจนได้การันตีอ่ะ ลูกที่5ขอเหอะ อย่าการันตีเลย โอ้ ตั้ง 142 ครั้ง เยอะอยู่นะนี่ โอ้ เพชรเราเหลือ 3,400 แล้ว โอ้ หมดไปเยอะอยู่นะนี่ โอเค สุ่มไปเรื่อยๆ อื้อหือ โอ้ ไม่มีวี่แววมาเลย เออ อย่าการันตี <chuckles> ขอเถอะ 12 ครั้ง เออ มาแล้ว โอ้ ได้สักที โอ้ เฮ้ย โอเค นี่ เดี๋ยวรับของก่อน รับของไอ้ พวกที่อยู่ข้างล่างก่อน โอเค รับไป ไอวอล สวยนะไอวอลนี่ คาตาคานะ สวยสวย นี่มาดูชุดกัน อย่างเท่เลย อุ้ย เราได้อันดับด้วย เราได้อันดับที่เท่าไหร่ 1,136 เราได้อันดับ 1,136 โอเค โอ้ ชุดอย่างเท่ เรียบร้อย เราก็ได้มาแล้ว ก็ใช้ไปทั้งหมด 4,355 เพชรครับ กับกิจกรรมนี้